ได้ล่ะ อะไรก็หยิบได้แล้วให้ให้ป้านาดูอ่ะ
เก่งมากเลยลูกเก่งมาก
สามสองหนึ่งกันยาเซลฟี่
เราไม่ใช่ของเล่นเขาไม่สน กันยาลูกดูกล้องหน่อยสิครับ
กันยาแล้วเซลฟี่แล้ว
ไปไปดูกล้องหน่อยลูก
นี่ไงโชว์โชว์ skill โชว์ skill
อ๋อ
อะไรก็หยิบได้ล่ะ อะไรก็หยิบได้แล้วให้ให้ป้านาดูอ่ะ
เก่งมากเลยลูกเก่งมากเดี๋ยวมันจมน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเรียกเรียกเรียกแล้วเรียกแล้ว
ไม่จมค่ะกล้วย
ไม่จมหรอคะ
ไม่จม
โยนได้นี่จ้าลูกลอย มันหายไปเลยอ่ะอ๋อลอยบัวทองกินลูกป้าโยนให้หนู บัวทองกินกล้วยลูก อ่ะป้าโยนให้ อย่างนั้นดีกว่าเนาะ
ผมว่าคุณหนูนานั่งอย่างนี้ได้ทั้งวัน
ไม่อยากบังคับยายเขาชอบนั่งในน้ำ อร่อยไหมลูกเออกินเข้าไปลูกกินเข้าไป กินเข้าไปลูก อืมกินเข้าไปนะบัวทองนะลูกนะเออ ถ้าขาอย่างเงี้ยเราต้องคุมน้ำหนักไหมอะคุณพัก
มีส่วนสำคัญเลยครับเบื้อง หนึ่งข้อข้อข้อแรกเลยครับ หนักกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ มีอาจารย์หมอบางท่านบอกว่าลงสักห้าร้อยโลก็ได้คือให้เลี้ยงแบบ slim slim หน่อยครับ
สงสัยต้องเอาน้ำหนักลงนะคะถึงจะช่วยขาเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่ามันก็เป็น เป็น principle แรกๆของของการที่เจอช้างเท้ามีปัญหาเลยนะครับว่าต้องลดน้ำหนัก
ก็เรางั้นเราก็ไม่ให้กล้วยแล้วนะพ่อปุ๋ยนะเพราะเราต้องลดน้ำหนัก กินทิ้งกินขว้าง ลองนะลูก
ขอกล้วย
เอาของกินให้หน่อย
เดี๋ยวขอขอขออ้อยก่อน ขอกล้วย นี่
วันนี้วันเสาร์สีม่วงด้วย เนี่ยหนูวันใหม่ป้อนป้อนน้องน้องน้องน้ำเพชรลูก
เรียกบนบนครับคุณหนู รับรับบน น้ำเพชรบนรับ
บนแปลว่าอะไรนะ วันใหม่รู้ภาษา รู้ภาษาเขา
มาหนูมาดีๆ
เออป้อนบัวทองไปเลย
งามันยังคาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยคางาอยู่
เอาออกได้เปล่าอ่ะ
เอาออกให้เขาเหมือนกับ เอาเก็บไว้ก่อน
เขาจงใจใช่ไหม เอาออกได้เปล่าจริง
อ๋อเขาเขาสำรองไว้ครับ
ใช่ถ้าไปไอ้นี่เขาเดี๋ยวอาจจะโดน ฟาดหน้าเลย
ชอบกล้วยมากหรือชอบอ้อยมากกว่าช้างอ่ะหรือแล้วแต่ตัว แล้วคนนี้อ่ะ ชอบหมด
มาหนูมา
นี่หนูตุนนะลูก น้ำเพชรหนูตุนนะลูก หนูตุนเยอะมากเลยอะค่ะ